โอเคก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยวันนี้เราจะมาสอนทำแบบตอนกลางคืนเหมือนในโปรคลิปนะ แบบนี้อะขั้นตอนแรกคือต้องขึ้นไปข้างบน
คือตอนแรกคือต้องดูดเฮีย
อ่ะฮะขึ้นไปข้างบน อ่ะเปิดอันติ หืม ดาไปแล้ววิธีขึ้นไปข้างบนก็มีสองวิธีนะ วิธีแรกคือใช้ทัตสึมากิขึ้นไปเลย <laughs> มันจะมาตีอีกเนาะ ที่สองก็คือใช้ไซตามะ แต่ต้องมีทัตสึมากิอย่างน้อยหนึ่งคนด้วยนะ
ฮ่าฮ่าตีฮ่า อุ้ย อะไรเนี่ย
โอเค แล้วพอขึ้นมาได้แล้วก็
อ๋อเฮียขึ้นได้
กระโดดขึ้นมาสิ
กระโดดขึ้นข้างล่างไง
มาข้างๆมา มาข้างๆ
มาแล้ว
อ่ะ ก็ต้องมีทัตสึมากิคนหนึ่งแล้วให้ทัตสึมากิจับลากลงไป
ดูด
แล้วก็จะตกไปในแบ็กรูมนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่แบ็ครูมเฮียอยู่ไหนเฮียอยู่ไหน
อยู่ในความมืดมิด
เปิดไฟฉายก่อน
นี่เราก็จะเกิดใหม่มาในความมืดนะครับ ให้ไปใช้เมทัลแบท แล้วก็ไปตีดัมมี่ อุ้ย ตรงนั้นนะครับ มีคนถือไฟฉายอยู่ <laughs> โคตรมืด
เอาไม้ผูกผูกไว้ไฟฉาย
ถือในถือใน ดัมมี่อยู่ไหนอะ
เจอดัมมี่แล้วเจอดัมมี่ ดวงไฟ เห็นยัง
ยัง
ไม่เห็นได้ไงตรงนั้นไง
ทำไมไม่เห็นนะ ไม่เห็นชื่อด้วย
อ้าวมันต้องอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ไง ก็มันอาจจะไปอยู่ตรงไหนแล้วอะตอนที่ฝังอันติ
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
เฮ้ย นี่ไงเจอแล้ว โอ้โห โอเคนะ
เดี๋ยวเปิดเปิดระยะให้ใช้ใส่น้องนะ
หลังจากที่ คิวแล้วก็ เฮ้ย เปิดโหมด
ใช้ ใช้ใส่น้องนะ
โอเค
เฮียไกลเกินไกลเกินไกลเกินโอเค
เราใช้ท่าสาม
นี่สว่างแล้วสว่างแล้วสว่างแล้ว
เป็นทางเซิร์ฟเลยเหรอ
ไม่ก็น้องเป็นคนโดนเฮียเป็นคนใช้
อ๋อ นี่ก็จะกลายเป็น ตอนกลางคืน
เออคอมโบทีมคอมโบเออปิดเออ ทีมคอมโบอุ้ยอุ้ยให้น้องจะตาย น่าอายุไปจีนนะ น่า
อื
คือ
ม
สวัสดิ์กับมือมืดนี่อันน่ะ
โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดซับด้วย ไปละ